ภูวินมาแล้วครับแพ้ละ
อ่าแพ้แล้วอุ้ยเรายัง
<laughs>
พี่กายขึ้นมา
อะไรนะครับ
ถึง
ถึงไทยใช่ไหมครับ
เออ
ถึงเมื่อคืนครับ
มายังคะ
ทักทายด้วยเสียงสติ๊ก
อะไรนะครับ
ทักทายด้วยเสียงสติ๊ก
โอ้โห <coughs>
เอาเลยหนึ่งสองสาม
สวัสดีทุกคน
เออ
สติชมาแล้ว ยินดีที่ได้เจอพี่สื่อทุกคนนะครับ
ไม่มีอะไรให้ทำอะไรไม่ทำ
<laughs> อะไรมันโดนแกล้งมากกว่าตอนเนี้ย
อ่าโอเค
เริ่มได้เลยค่ะ
อ่าก่อนอื่นเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณนักพากย์200
ครับ
ล้าน
โอ้สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้าง
กำลังจะ <laughs> ครับ
กำลังจะเป็นยังไงบ้างคุณสกายกับการที่แบบว่า
ก็ ครับ
ได้รับประสบความสำเร็จขนาดนี้
ก็ดีใจมาก ๆ ครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเล็ก ๆ ของภาพยนตร์ Live Action Lilo and Stitch นะครับ ก็ดีใจแทนพี่ๆดิสนีย์ทีมงานทุกคนนะครับ ที่แบบว่าคือทุกคนตั้งใจทำโปรเจกต์นี้มาก แล้วก็รวมไปถึงทีมพากย์ภาษาไทยด้วย พี่ๆผู้กำกับโปรดิวเซอร์ทีมงานทีม sound en ทุกคนแบบว่าตั้งใจมาก ๆ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่มันออกมาสู่สายตาคนแล้วก็ชอบกันทุกคนครับ
อันนี้คือการเป็นงานพากย์ครั้งแรกของสกายเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
ถ้าย้อนกลับไปมันตื่นเต้นขนาดไหนนะ
โอ้ตื่นเต้นมากแต่ผมว่าถ้าเทียบความตื่นเต้นกับกดดันน่าจะออกแนวกดดันมากกว่า
อืมทำไมมันกดดันเรื่องอะไร
ก็มันยากมากคือปกติเราเป็นนักแสดงเนาะแต่ว่าอันนี้คือเราใช้แค่เสียงมันไม่ได้ใช้แบบว่าสีหน้าท่าทาง มันก็เลยแบบมีความยากในอีกรูปแบบหนึ่งครับ
อืม
ซึ่งเราแบบเป็นคนแบบไม่ได้แบบเป็นคนถนัดในการใช้เสียงให้มันแบบว่ามี dynamic อยู่แล้วอะ
อ่า
แล้วแบบพอเข้ามาเป็นนักพากย์มันต้องมีแบบ dynamic มี range เสียงที่มันแบบว่าสามารถสร้างความรู้สึกให้คนดูได้แต่ก็ผมว่ารู้สึกยังถือว่าโชคดีที่แบบว่าได้รับบทบาทที่แบบยังไม่ได้แบบมาโฮทั้งเรื่องอะผมว่าถ้าโฮทั้งเรื่องคงต้องมีแบบการทำการบ้านอะไรให้มันดีดีดีเลยครับ
อืม อ่าอ่า แล้วคราวนี้พอได้ดูเราเป็นยังไงบ้างผลงานของเรา
ของเราเองครับ
เออ
ไม่ชอบแบบมันหมายถึงแบบเป็นคนไม่ชอบฟังเสียงตัวเอง แต่ว่าชอบหนังนะ
อ่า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  อ่า
ชอบหนังแต่แบบเป็นคน
มันเขินเนาะ
กลัวเออไม่ชอบดูตัวเองแบบเวลา perform แต่ก็เห็น
อืม
feedback ก็เห็นแฟนๆก็ชอบ
ชื่นใจปะ
ใช่อะ
แต่เขาก็บอกว่าแบบฟังแล้วแบบไม่ได้แบบเหมือนเสียงสกายเลยมันเหมือนแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
ดีใจครับ อ๋อ แปลว่าอะไรเอาคนอื่นมาพากย์ก็ได้
ไม่ใช่หมายถึงว่าคุณภาพความเป็นสกายได้ไง
เออมันดูเป็นมืออาชีพ
อ๋อ
อะไรเงี้ย
ดูมันแบบว่ามันไม่ได้
นี้อะไรเงี้ย
ครับ
นึกถึงว่าเออนี่คือสกายอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเขาคือตัวละครนั้นเลย
ครับ อ่า ก็ดีใจครับมันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่
อืม
เราก็คุยกับผู้กำกับว่าอยากให้มันออกมาเป็นประมาณนี้ให้ออกเป็นแบบชายหนุ่มที่อบอุ่น
อืม
ซึ่งก็อาจจะต่างจากตัวจริงนิดนึง
เฮ้ยหรอ
เหมือนนะ
เรา cool ครับเรา cool เราไม่ค่อยอบอุ่นเท่าไหร่
เออ
อ๋อแล้วคือ
ครับ
เออ พูดถึงด้วยว่าวันนี้มีการดูกับแฟนๆด้วย
ครับใช่ครับวันนี้ก็มี
บัตรก็โซเอาด้วย
ใช่ครับ SF Friends Screening ครับรอบ
เออ อ่า
Live Action Lilo and Stitch ครับก็วันนี้มี2รอบที่จะเปิดให้ดูกับแฟนๆครับ
เป็นยังไงบ้างโซเอาเลยนะ
ครับขอบคุณมากครับที่ยังมาดูกันอยู่นะครับ <laughs> ใช่ครับก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วก็มาสนุกกับกิจกรรมกับสกายแล้วก็เดี๋ยวมีนานี้มาด้วยครับ
คุณเตรียมตั้งรับการปะทะหรือยังกับแฟนๆในวันเนี้ย
ไม่เตรียมครับเราเป็นตัวของตัวเองเสมออยู่แล้วครับ
เออ
อย่าแกล้งผมนะครับ
เอออ้อนตรงนี้เลยนะ
ใช่ครับเดี๋ยวให้สติชมาจัดการถ้าใครแกล้งผม ในวันนี้มีน้องสมายกับนีโอน่ามาด้วยเดี๋ยว ให้น้องๆแกล้งคืน
แค่นั้นเหรอคะ
อืม
อะไรนะครับ
มีแค่น้องสมายกับเนียวน่า
สมายนีโอน่าแล้วก็นานีด้วย
เออ
ครับ
ถามถึงสกายได้ไปเช็ค feedback กับงานพากย์ของเราบ้างไหมสำหรับครั้งนี้อะไรเงี้ย
ครับ ก็จริงๆก็เห็นเรื่อยๆครับเพราะว่าเหมือน เพจอะไรเพจหนังต่างๆก็เหมือนเขาไปดูเขาก็มารีวิวครับก็
อืม
ส่วนใหญ่ก็กระแสก็เป็นไปในทางบวก
อ่า
ของทั้งของหนังแล้วก็ที่เราพากย์
อืม
อ่า
แต่ถ้าแบบในมุมของเราเราก็แบบก็ยังมีหลายอย่างที่เราแบบ รู้สึกว่าอยากทำให้ได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ย
อืม
อาจจะแบบเพราะว่าเราอาจจะยังมาน้อยอยู่เลยอาจจะแบบยังไม่ได้เห็นบาดแผลอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
สำหรับเราเองตอนเราพากย์เราก็ยังรู้สึกอยากทำให้ได้ดีกว่านี้อย่างเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่งแบบเราก็จะเป็นอย่างนี้ทุกทุกอย่างแหละรวมไปถึงการแสดงด้วยอย่างเงี้ยครับ
งั้นครั้งหน้าลองใหม่อีกครั้งไหมถ้าแบบมีโอกาสติดต่อเข้ามา
ถ้าได้รับโอกาสนะครับ
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ
<laughs>
ไม่แล้วตอนนี้สกายมีความมั่นใจมากขึ้นไหมในงานด้านนี้
มั่นใจไหมเหรอผมว่าคือถ้าทำคนเดียวจะไม่มั่นใจเลยแต่ว่าถ้ามีพี่ๆทีมดิสนีย์ ทีมเบื้องหลังทุกคนมาช่วยก็ คิดว่ามั่นใจครับ
งานต่อไปมาได้เลยนะคะ
ครับแต่มันก็จะแบบมีความยากนิดนึงแหละเพราะว่า
อืม
เราแบบไม่ได้ทำการบ้านแบบหมายถึงว่ามันไม่สามารถดูเทปมาได้ก่อนแบบเข้าห้องอัดเราก็ต้องพากย์เสียงเลยมันก็จะมีความยากตรงนี้
มันมีการบิวอะไรเยอะไหมตอนสกาย
อืมไม่ได้บิวอะไรเยอะเลยวันนั้นแบบเร็วมากเลยแบบชั่วโมงครึ่ง2
อัดเสียงอะไรอย่างวันนั้นอะ
ชั่วโมงคือแบบ เสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
สุดท้ายฝากแฟนๆมาชวนแฟนๆมาดูด้วย
<laughs> ครับก็ สัปดาห์ที่3 เข้าสู่สัปดาห์ที่3นะครับกับ Lilo and Stitch ภาค Live Action ครับก็ ยังครองอันดับ1อยู่นะครับสำหรับทั่วประเทศมุ่งหน้าทะยานสู่200 ล้านนะครับก็อยากจะเชิญทุกคนมาดูนะครับความสนุกของ Lilo แล้วก็ Stitch ด้วยนะครับความแสบความกวนนี่คือมาครบทุกรูปแบบแน่นอนแต่ก็ยังไม่แบบว่าทิ้งความอบอุ่นความเป็นโอฮาน่าเหมือนในภาคแอนิเมชันทุกอย่างกลิ่นอายอะไรมีเหมือนเดิมหมดเพิ่มความน่ารักของเจ้า Stitch เข้าไปด้วยครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับที่ประเทศไทยครับ อย่าลืมดูภาคไทยด้วยครับ <laughs>
อ่ะพี่ขออีกนิดนึง
ครับ
เวลาสกายดูอ่ะแล้วมันมีอะไร relate กับสกายไหมในเรื่องนี้
relate อะไรเหรอครับก็
อ่ะ
อ่าก็หลายอย่างนะครับก็
อืม
โอฮาน่าแหละหลักๆก็เรื่องของครอบครัวแหละครับเพราะว่า ก็เหมือนแบบ ทุกครอบครัวก็คงแบบอยากจะแบบสานความสัมพันธ์อะไรเงี้ยให้มันอบอุ่นอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็เป็นหนังครอบครัวที่ทุกคนมาดูได้
ใช่ครับผมว่ามันดูได้ทุกครอบครัวเลยไม่ว่าแบบ
อืม
ครอบครัวเราจะเป็นแบบในรูปแบบไหนมาดูเรื่องนี้เราคิดว่าจะอิ่มเอมแล้วก็ได้อะไรกลับไปแน่นอนครับ
เมื่อกี้พูดถึงลูกๆอยากคุยกับคุณสมหมายลูกชายของเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ อยากคุยเหมือนกันน้องยังพูดไม่ได้
อืม น้องยังพูดไม่ได้อะตอนเนี้ย
ใช่ครับยังพูดไม่ได้ฮะ
เขาจะมีโอกาสพูดได้ไหมคะ
เดี๋ยวอาจจะต้องเข้าเนอร์เซอรี่ GMMTV ก่อน
อ่า อ่า
ครับ
แล้วจะให้ลูกเรียกว่าอะไรเป็นคำแรกคะ
โห เดี๋ยวขอกลับไปคิดแป๊บนึงนะฮะ เพราะคนอื่นก็ป้าป่าไปแล้วเดี๋ยวเรา
อืมอ๋อเราต้องไม่เหมือนใคร
ก็เหมือนได้แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะหาคำเฉพาะนิดนึงให้เขาแบบมี character ไง
อ่า อืม
ลูกเราต้องมี character ลูกฉันต้องไม่น้อยหน้าใคร
อ่ะตอนนี้ลูกเรา เออ แล้วตอนเนี้ยในสายตาคุณป๊าป๊า
ครับ
ลูกเราเป็นยังไงบ้างน่ารักไหม
ลูกเราน่ารักครับแต่แล้วแต่วันบางวันก็จะแบบถ้าเราไม่ไปให้
อืม
energy เขาเขาก็จะแบบหมดแรงนิดนึง
อืม
ครับ
เขาเหมือนเรา100%เลยไหม
ไม่เหมือนครับ ลูกเราแบบเรียบร้อย
อืม
ใช่ครับแต่ก็ต้องรอโตแหละก็เหมือน เราตอนเด็กแหละตอนแรกเขาก็เอ็นดูกันตอนนี้ก็เริ่มไม่มีใครเอ็นดูแล้ว ใช่แก่ตัวไปก็อย่างนี้แหละสังขารมันไม่เที่ยงนะจ๊ะ
อืม ไม่ก็เหมือนเรามีลูกแฝดเลยนะเพราะมีนีโอน่าด้วยใช่ไหมเออเป็นไงเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันเหมือนสกายนาดีไหม
<laughs> ครับใช่ครับ ก็ผมว่ามีทั้งความเหมือนแล้วก็ความไม่เหมือนอะ
อืมยังไง
แต่แค่ผมว่ามันอาจจะแบบเหมือนตรงที่ มันเป็นcharacter ที่เรา อยากให้ลูกเราเป็นอย่างเงี้ยมันก็ออกมาตามตรงตามใจแต่คือแค่ไม่คาดคิดว่าแบบจะมากลายมาเป็นมาสคอต
อืม อืม อ่า
คือเราก็แบบวาดแบบเป็นเหมือนเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรนะตัวการ์ตูนใช่แต่ไม่คิดว่าจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้เลยนี่คือเป็น
อ่า
Smile Neona Live Action นะฮะเผื่อมีใครสนใจซื้อไปสร้างหนังนะครับ
เออ เออความคิดดี
ดิสนีย์สนใจไหมครับ
แล้วเราต้องเล่นคู่กันด้วยอย่างนี้ป่ะ
เล่นคู่กันด้วย
เออ
ก็ดีครับมันก็จะได้
อืม
สีมันสวยไง
อืม
ชมพูฟ้าพอดีครับ
อืมแต่เขาบอกว่า character เหมือนสลับกันนะนีโอน่าเหมือน
เหมือนผมเหรอ
เราใช่
ครับ
แล้วสมัยก็จะเป็นเหมือนนานี้นิ่งๆตอนโยนหน่อย
อุ้ยหน้ากล้องก็อย่างนี้แหละหลังกล้องไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก
ๆเอ้า
เขาเป็นนักแสดงเด็กไงเขาก็แบบหน้ากล้องเขาก็อย่างหนึ่งหลังกล้องก็อย่างหนึ่ง
อ๋อ อื
แต่น่ารักน่ารัก
ม เอาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งพูดถึงเรื่องนี้ตอนนี้เหมือนกระแส High School Frenemy กลับมาอีกครั้งหนึ่งสกายเห็น feedback ตรงนี้ไหมคะใน Twitter คือเหมือนแบบตบคนนอกด้อมเข้ามาได้อีก
ครับ นั่นเหรอครับ
หลายเยอะใช่
เอาหมายถึงคนเริ่มกลับมาดูเหรอครับ
ใช่ใช่เหมือนอยู่ดีๆก็กลับมา
อ๋อ
ปาฏิหาริย์ด้ายแดงบล็อก
โชคชะตามันกลับมาเหรอ
เย้
โอ้ยโชคชะตามันลิขิตให้เรามาเจอกันครับ
อืม
ติดตามเรื่องอู่ด้วยครับ
เอาไม่เป็นยังไงแม่ตัวเราที่แบบว่าในฐานะนักแสดงแล้วแบบมีคนชมเรื่องแบบการแสดงของเราในเรื่องนี้แล้วก็แบบ
ครับก็ อ๋อครับ
ตกคนมาได้จากเรื่องนี้
ก็ดีใจครับดีใจแทนทีมงานทุกคนครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็อย่างที่เคยบอกไปครับว่าทีมงานทุกคนตั้งใจมากแล้วมันก็ใช้เวลาถ่ายทำนานเป็นปีเลยก็ดีใจที่ ยังมีคนได้แบบเห็นซีรีส์เรื่องเราแล้วก็ยังชอบอยู่ ครับ
มีได้แชร์กับนานี้ไหมว่าแบบเฮ้ยมันกลับมาอีกแล้วนะอะไรเงี้ยกระแส
นานี้น่าจะเห็นนะว่านานี้เป็นน่าจะเช็คโซเชียลเก่งกว่าผม
อ๋อ เอาเขาอยู่ในโซเชียล
ครับ ใช่ครับผมไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยเช็ค
เราอะ ไม่ใช่มีแอคหลุมนะ
ไม่มีผม นกพิราบส่งข่าวมาบอกครับ
อ่ะอีกอันนึงมีมาอีกแล้วล่าสุดแฟน แฟนบอกว่าต้องเปิดตำหนักใหม่อีกแล้วเพราะว่ารางวัลที่5มาอีกแล้วค่ะ
ต้องขอบคุณท่านนะ
เออ
ท่าน
ท่านให้ใช่ไหม
ใช่ท่านให้
อืม
ผมก็ซื้อนะ แต่
ถูกไหม
ไม่ถูก คือไอ้เลขที่ออกอ่ะมันคือเลขที่แบบผมพูดออกมาแบบเพราะว่าจำเลข626ไม่ได้คือสติชเป็นตัวทดลองหมายเลข626แต่ว่าตอนนั้นแบบลืม6อะไรนะ6อะไร426อะไรเงี้ยผมก็พูดแบบมั่วๆออกไป
อ่า เออเออเออ
แล้วกลายมาเป็นแบบว่าเหมือนถูกทั้ง6ตัวใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วผมก็ไม่ได้คิดถึงตอนนั้นผมก็
อืม
จะเอาตามสติชอะเอาเลขตรงอะ 626ผมก็ซื้อ626ซื้อเป็นพันเลยไม่ถูก
อ่า อ่า
ของวัน
ชีวิตมันต้องมีความหวังไงสกายงั้นพี่ขอวันนี้อีกรอบหนึ่ง
ใช่
ของวันนี้ได้
อ๋อวันนี้ที่มาเยอะนี่คือมาขอหวยไม่ได้มา
ใช่ ใช่
ยินดี200 ล้านหรอก
ความตั้งใจของพี่
อาจจะเกิดมาเป็นผู้ให้ไง
เอ
<laughs> โอ้
อ
เราอาจจะเกิดมาเป็นผู้ให้
อ๋อผู้ให้
เออ
ครับ ทำบุญกับคนขึ้นเนาะ โอ้ยากอ่ะเดี๋ยวรอต้องรอจังหวะทีเผลอเอาจริงถ้าบอกตรงๆมันยาก
เดี๋ยวพี่จะไปรอส่องทวิตเลยนะวันเนี้ยเขาตีอะไรมาพี่จะตาม
ครับ ได้ ได้ครับ
สกายก็ตามด้วยนะ
ตามด้วยต้องตามด้วยจริงๆอ่ะต้องตามตัวเองอ่ะเพราะว่าถ้าคิดเองทำเองมันไม่ได้อ่ะไม่เคยถูกเลย
เออ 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 เออ
<laughs> ครับ
อ่ะสุดท้ายอ่ะฝากแฟนๆค่ะขอบคุณแฟนๆเดี๋ยวก็ตาม
ครับ ครับได้ครับก็
ครับผม
ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่support Live Action Lilo and Stitch นะครับรวมไปถึง Sky Nani แล้วก็ ของเพื่อน GMMTV Smile Neona Mascot ทุกตัวนะครับ ครับไว้มีโอกาสเดี๋ยวเจอกันอีกเรื่อยๆครับตลอดทั้งปีแน่นอนครับ
สกายที่ขออีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้พูดถึงอูแล้วว่าอูจะได้เปิดกล้องเร็วๆนี้
ถ้าตามกำหนดการเดิมคือปลายปีนี้ครับ
ปลายปีนี้
ครับแต่ก็เดี๋ยวรออัปเดตอีกทีหนึ่งเพราะว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าบทเป็นยังไงครับตอนนี้
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับ